ทั้งสองรอบเลยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ คุณเบลล่าครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจแล้วก็ยินดีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นตัวแทนของโครงการนี้ แสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่ค่ะ เพื่อน้องๆค่ะ
ครับผมนะครับว้าวนะครับผมบอกเลยครับว่าคุณเบลล่ามาเป็นไงบ้างครับทุกคน สวยสุดๆนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าสวยไหมครับ สวยสุดๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกเลยครับจริงๆแล้วนะครับทางโครงการนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากจริงๆนะครับที่คุณเบลล่าได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนสำคัญมากๆจริงๆนะครับที่จะช่วยเหลือโครงการนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมอยากจะทราบนะครับนิดนึงครับว่าคุณเบลล่าครับรู้จักโครงการนี้ได้อย่างไรครับ
คือต้องบอกว่าเบลกับคุณแม่ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ มานานแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนพอทราบว่ามีโครงการนี้จากพี่ก้องปิยะค่ะ ที่เป็นคนชักชวน แล้วเบลก็เหมือนตอบตกลงทันทีเลย คือด้วยส่วนตัวเราเป็นคนรักเด็กด้วย แต่พอยิ่งได้มาทราบข้อมูลว่าโหแต่ละปีเนี่ยมีเด็กทารกแรกเกิดที่ป่วยหรือว่าพิการเนี่ยกว่าพันราย แล้วเขาต้องการไม่ใช่แค่ศัลยแพทย์อย่างเดียว แต่ว่าเครื่องมือในการผ่าตัดเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วสามารถดำเนินตามความฝันของเขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้เบลก็คือรีบตอบตกลงทันทีเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเอ่อเป็นตัวแทนของโครงการนี้ในวันนี้
ครับ
แล้วก็มาเจอทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยเลยตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการผู้บริหารคุณหมอศัลยแพทย์ทุกๆท่านรวมถึงทุกๆครอบครัวเลยค่ะ
ครับ โอเคครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับถือว่าได้รับเกียรติมากจริงๆครับพี่เบลล่านะครับถือว่าเป็นตัวแทนเนาะโครงการนะครับแสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่นะครับเอ่ออยากถามว่าคุณเบลล่ามีส่วนร่วมอะไรบ้างครับกับโครงการนี้ครับ
ก็ขอเล่าก่อนละกันนะคะ ในชื่อของโครงการแสงแห่งความหวัง คำว่าแสงในที่นี้หมายถึงแสงในห้องผ่าตัดที่เปิดขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะเหมือนมอบชีวิตใหม่ให้กับน้องๆนะคะ ใช่ค่ะ ก็คือแสงแห่งความหวังเนี้ยเพื่อให้มันเกิดความหวังและปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่ของน้องๆ ก็สำหรับหน้าที่ของเบลก็คือมาบอกเล่าให้กับทุกคนได้ทราบถึงโครงการนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันสนับสนุนโครงการนี้กันเยอะๆนะคะ เพราะว่า โรงพยาบาลเด็กเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางของเด็กที่เป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย แล้วเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีราคาสูงมาก ยิ่งเรามีเทคโนโลยีที่ดีมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสสำหรับน้องๆก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ก็อยากมาอยากให้มามอบชีวิตใหม่ให้กับน้องๆอนาคตของชาติกันเยอะๆนะคะ
ครับผมนะครับปรบมือสักนิดหนึ่งได้นะครับ แน่นอนครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้มาทำความรู้จักกับโครงการดีๆแบบนี้นะครับแต่ว่าในระหว่างนี้ครับขออนุญาตนะครับให้คุณเบลล่านะครับพักผ่อนด้านข้างเวทีก่อนนะครับอีกสักครู่นะครับเราจะมาพูดคุยกันนั่นเองครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับกับแสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่นะครับโดยกองหลักคนเนี่ยคือหลักหมื่นคือน้อยมากๆจริงๆส่วนมากจะเป็นหกหลักเท่านั้นขึ้นไป
ต้องสิบหมื่น
อ๋อ
สิบหมื่น
<laughs> คือเยอะมากจริงใช่ไหมครับและถ้าอายุที่น้อยที่สุดล่ะครับสำหรับทารกที่เข้ารับการรักษาครับคุณหมอครับ
ถามว่าอายุจริงๆไม่ไม่ใช่ตัวบ่งชี้นะคะ เพราะว่าความพิการแต่กำเนิดบางอย่างที่คลอดมาปุ๊บเนี่ยเนื่องจากโรงพยาบาลเด็กเนี่ยไม่ได้มีคุณแม่คลอดบุตรที่นี่
อ๋อ
ค่ะเราจะรับเด็กที่ส่งต่อมาจากที่อื่นทั้งนั้นเลย
เขินครับน้องเขินน้องเขินนะฮะเวลาน้องเขินน้องน่าจะเขินวิ
นั่งข้างพี่เบลล่าไหม
มาไหมคะ
ได้ไหม
มาคู่กัน
มาคู่กัน อุ้ยขอเสียงปรบมือนิดนึงได้ไหมครับ อย่างที่บอกไปนะครับทุกท่านนะครับน้องอลิสครับคือมีปัญหาคือหนึ่งเลยคือหลอดอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้นตันนะครับเอาแล้วทีนี้ยิ้มทำไมทำไมทีนี้ยิ้ม เฮ้ยทีนี้ยิ้มออกเลยคุณหมอฮะน้องน้องลินนะคุณหมอไม่ยิ้มเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับนะครับน้องอลิสครับร่วมกับมีไม่มีรูทวารตั้งแต่กำเนิดเนาะแต่วันนี้คือน้องแข็งแรงมากจริงๆแล้วก็รวมถึงกับน้องเป็นนักกีฬาเทควันโดด้วยนะครับทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมแพทย์นิดนึงได้ไหมครับผมว่านี่คือเป็นหนึ่งความภูมิใจมากจริงๆนะครับที่เห็นรอยยิ้มนั่นเองนะครับรวมถึงครับคุณหมอครับ อยากให้คุณหมออีกหนึ่งคำถามคุณหมอน้อยครับเล่าถึงประสบการณ์นะครับรวมถึงครับว่าการทำงานของศัลยแพทย์โรงพยาบาลเด็กก่อนผ่าตัดจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างแล้วก็มีความท้าทายในการทำงานอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
อย่างที่บอกครับว่าหมอศัลย์เด็กหรือกุมาร ศัลยศาสตร์หรือกุมารศัลยแพทย์เรามีอยู่สองคำผสมกันครับก็คือหมอศัลย์และหมอเด็กนั่นหมายความว่าเราต้องมีการเตรียมตัวคนไข้ไม่ว่าจะเป็น ก่อนที่จะมาทำการผ่าตัด เด็กยิ่งมีความ น้ำหนักตัวที่น้อยเราอาจจะมีความยากซับซ้อนในหลายๆระบบเพราะฉะนั้นการเตรียมการก่อนการผ่าตัดก็มีความสำคัญระหว่างผ่าตัดยิ่งมีความสำคัญมาก
ครับ
ทุกๆ ครั้งที่เราทำการผ่าตัดเราก็จะมีการติดตามคนไข้ไปด้วยเรื่อยๆสิ่งที่เราได้รับจากการเตรียมตัวที่ดีการผ่าตัดที่ดีคือคนไข้เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเขาค่อยๆโตขึ้นและสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเราเติบโตไปพร้อมกับคนไข้ของเราด้วยครับ
อืม ครับผมกับขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมออีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางไลฟ์นะครับคง มีความรู้สึกที่แบบโอ้โหเยอะมากจริงๆในตอนนี้นะครับขออนุญาตถามคุณเบลล่านิดนึงนะครับว่าหลังจากที่ได้ฟังคุณหมอเล่ารวมถึงได้แชร์ประสบการณ์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ยิ่งรู้สึกดีใจค่ะที่มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนมาร่วมสนับสนุนโครงการนี้กันเยอะๆค่ะมาร่วมกัน สร้างปาฏิหาริย์มอบความหวังให้กับน้องๆร่วมกันค่ะ
ครับผมนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าครับทุกท่านนะครับคงได้ทราบถึงนะครับความสำคัญรวมถึงครับหน้าที่หลักของโครงการเรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ทุกท่านนะ
ห้องผ่าตัดสำหรับเด็กที่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย นะครับโรงพยาบาลเด็กเนี่ยมีห้องผ่าตัดที่ที่ใช้งานอยู่นะครับปัจจุบันสำหรับเด็กเนี่ยหกห้อง นะครับ ท่านจะเห็นว่าหมอร้อยร้อยกว่าคนเนี่ยแต่ห้องผ่าตัดเนี่ยหกห้องสำหรับโรงพยาบาลที่รักษาเด็กโดยเฉพาะซึ่งสู่ชีวิตใหม่ก็เลย มีวัตถุประสงค์สำคัญนะครับในการระดมทุนเพื่อที่จะนำมาใช้ในการจัดหาอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยสำหรับห้องผ่าตัดของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับท่านทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้แสงไฟในห้องผ่าตัด ของโรงพยาบาลเด็กเนี่ยสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้กับเด็กสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้กับผู้ปกครองพ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับให้เขาได้กลับไปมีชีวิต แล้วก็เป็นอนาคตของชาติที่สำคัญต่อไป
ครับเราขอขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอภูริครับ ต่อมาครับคุณหมอฝนครับมีอะไรอยากจะบอกผู้ใจบุญไหมครับ
เมื่อกี้ฝากไปแล้วนะคะงั้นขอขอบคุณก่อนดีกว่านะคะก็ในนามของกลุ่มงานศัลยศาสตร์นะคะสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้นะคะหรือว่าอยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางทีมงานไม่ว่าจะเป็นทีมงานกองทุนทีมงานศัลย์ที่แข็งแกร่งในสามโลกของเรานะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร สหสาขาวิชาชีพของโรงพยาบาลที่สนับสนุนให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะอย่างที่กล่าวไปตอนสัมภาษณ์สื่อค่ะว่าอันนี้เป็นโครงการแรกในรอบเจ็ดสิบปีของโรงพยาบาลเราที่ศัลยกรรมเนี่ยได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะกลัวกับคำว่าผ่าตัดนะคะแต่อยากจะย้ำนิดนึงเราจะเห็นเครื่องมือทางด้านนี้นะคะก็คือสมัยนี้การผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้แบบ เปิดแผลใหญ่ ให้มีแผลเป็นที่น่ากลัวถ้าเราทำได้นะคะเราก็มีการพัฒนาใช้เทคโนโลยีมากขึ้นเรามีการผ่าตัดสองกล้องเรามีการทำหัตถการต่างๆผ่านกล้องมากขึ้น เราเป็นสถาบันหลักในการดูแลเด็กเพราะฉะนั้นเครื่องมืออุปกรณ์เราก็เป็นเครื่องมือเด็กนะคะซึ่งก็มีมูลค่าที่สูงจริงๆนะคะทำเพื่ออะไรเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีและอีกข้อหนึ่งก็คือให้แผลเป็นน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะก็ อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเด็กๆนะคะที่จะมาร่วมกันในโครงการนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณคุณหมอฝนมากๆนะครับ หมอเอมครับมีอะไรอยากจะบอกทุกท่านไหมครับ
ค่ะก็ด้วยความที่เป็นกุมารศัลยแพทย์นะคะเราเป็นชนกลุ่มน้อยเด็กหนึ่งคนที่คลอดออกมาเนี่ยการที่เราได้รักษาเด็กหนึ่งคนเราไม่ได้รักษาเด็กแค่คนเดียวเรารักษาทั้งครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา นะคะอันนี้คือสิ่งที่เรา ทำกันมาอยู่เพราะฉะนั้นเด็กหนึ่งคนที่คลอดออกมาโดยเฉพาะปัจจุบันนี้อัตราการเกิดน้อยลงมากปัจจุบันเกิดแค่ปีละห้าแสน นะคะและเด็กหนึ่งคนที่คลอดออกมาเนี่ย เธอคือดวงไฟ ดวงใหม่ที่เปล่งประกายออกมาสู่โลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเราสองมือและตัวเราที่ยืนอยู่ในโรงพยาบาลเด็กเนี่ย เราขอเต็มที่ที่จะช่วยให้ไฟดวงนี้ที่เกิดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ส่องสว่าง กระจ่างต่อไปในอนาคตนะคะเพื่อที่จะให้สุขภาพเด็กไทยคนนี้ ยืนหยัดเพื่อเป็นอนาคตของประเทศไทยต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนโครงการนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมอน้อยนะครับ หมอน้อยครับมีอะไรอยากจะบอกทุกท่านไหมครับ
ก็ขอฝากสุดท้ายครับแต่อาจจะไม่ท้ายสุดของโครงการนี้นะครับว่าอยากจะขอเชิญชวนทุกคนครับมาเป็นส่วนหนึ่งของปาฏิหาริย์ โครงการดีๆที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กไทยดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับกับโครงการผ่าตัดปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่ครับขอเชิญชวนนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมอน้อยนะครับสุดท้ายครับคุณเบลล่าครับมีอะไรอยากจะบอกทุกท่านไหมครับ
ค่ะก็ขอเป็นตัวแทนของโครงการนี้นะคะแสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่นะคะเป็นโครงการที่ปรับปรุงนะคะห้องผ่าตัดเพื่อเด็กๆนะคะแล้วก็จัดซื้อเครื่องมือนะคะเพื่อช่วยให้ ทั้งเรื่องของชีวิตนะคะของเด็กน้อยหรือว่าคุณภาพชีวิตที่จะดีขึ้นต่อไปอยากให้น้องๆเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้มีอนาคตที่สดใสได้ทำตามความฝันของตัวเองก็ขอให้มาร่วมกันสนับสนุนโครงการนี้กันเยอะๆนะคะ
ครับผมนะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับรวมถึงครับขอเสียงปรบมือดังให้กับทั้งห้าท่านบนเวทีแล้วก็รวมถึงน้องอลิสด้วยนะคะ เอาละครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับและลำดับต่อไปครับเราขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทั้งห้าท่านนะครับร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับผมนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับวันนี้ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคงได้ทราบถึงครับความสำคัญนะครับของการเติบโตนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตของชาติรวมรวมถึงครับเป็นอนาคตของชาตินั่นเองครับเชื่อว่าหลายท่านนะครับที่รับชมอยู่ครับก็อย่าลืมนะครับสามารถนะครับร่วมสนับสนุนได้ครับผ่านการผ่านการแชร์ก็ได้นะ
บอกเขาว่ามางานแถลงข่าว แล้วเขาก็จะชี้ให้เราไปเอง ตึกสูงๆนะตึกสูงๆชั้นยี่สิบเจ็ด มันงานมันอยู่บนตึกสูงสูงสูงสุดเลยตึก อาคารเฉลิมพระเกียรติ
ชั้นยี่สิบเจ็ด น้องเบลจ๋า เบลยิ้มเลยนะยิ้มยิ้ม ยิ้มค่ะน้องเบล เบลจ๋าต่อกล้องนี้จ้ะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณ
เบลกล้องข้างๆนะครับหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
เบลล่ากล้องข้างบนนะคะเบลล่า เรียงเรียงตาเลยลูกจากขวาขวาขวา อ่ะยิ้มเลยอ่ะยิ้มเลยเรียงตรงหน่อยจ้าตาไปลูกไล่ตาไล่ตาไล่ตา เบลล่าคนสวยก็มีจ้า ก็มีนะ ขอบคุณค่ะของเบลก็มีนะคะใช่หรอเบล โอเคไหมคะเบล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 ยกมือยกมือยกมือ